ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิพา ไปเบิ่งพันเดือนกักปลาไว้รังตั้งแต่เช้าได้พี่น้องเด้อ นี่ก็เกือบเที่ยงแล้วครับผม ไปลุ้นกันว่าสิได้บ่ได้พี่น้องไป ห้องเก่าเขาครับพี่น้องครับ ที่เก่าเวลาเดิม
อืม อุ้ย
เป็นไงพันเดือน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้เป็นตะหมื่นแท้
อืม
เป็นตะหมื่นแท้
ได้คนหนึ่งแล้ว
มันจะตีลังกาว่ายางหมองนี้
เออ
ตัวใหญ่ปะ
นี่เอาเท้าเลย
โอ้พี่น้องเดี๋ยว ออกไปเดี๋ยวออกไป
ข้างนอกนี่มันน่ะต้องมันมาน่ะ โอ้หลายตัวตัวนี้
นี่ครับผม นี่ปลาขาวปลาขาวกับลายตัวนี้
เอา
ครับพี่น้องครับ กักไปได้จังหวะเขานี่
กักไว้เสามืดนี่ละไอ้โอ้ประมาณเสามืดดอกวัง9 โมง
9 โมงกว่าครับพี่น้อง
พูดมันเป็นตรงอยู่นะ
เฮ้ย
แต่ว่าท่านนายกเดี๋ยว เอาไอ้ทั้งทึ่งนี่ก่อน โอ้ดูไปกันไปพูดมันสิไหลออกแต่พี่ พูด ตองไว้ทั้งนั้น
โอ้พี่น้อง นี่ครับผม มันคือเก่าเลยครับผมนี่ เห็นไหม หน้ามันแห้งดีด้วยพี่น้อง โอ้ไอ้ตัวสองโอ้ย ตัว
กันไว้ที่ละกันไว้
เอาเข้ามาเอาตัวนี้ เรียบร้อยครับ3 ตัว ปลามินมีเนี่ย นี่ครับมีแต่แม่ใหญ่ด้วยครับ เอ้ยบ่ลงมาบ่นี่ข้างทุ่งแห้งไหม
ลงยากครับ
โดดลงน้ำเลย บางช่อนี่ก็ไปว่านได้อยู่ปลากระบอกกับปลานิ่นนี่แหละได้อยู่ โอ้ เห็นล่ะเห็นล่ะ
กันนี้สวิงหน่อย
โอ้นี่โอ้มาตัวนี้
นี่อยู่ในมือจักรยาน
เป็นสีตัวดอกพี่น้อง โอ้ย
ไปจำหน่าย เบิดแล้ววะ
ออกข้างบนแล้วออกข้างบนแล้ว นะครับพันกันเอา กัดวังเสาร์ได้พี่น้องวังประมาณ3 โมงเช้าแล้วครับผม ครับมันดูลุ้นกันครับว่าที่ได้ว่าพี่น้อง นี่นะอยู่ในนี่นะพี่น้องนี่ อยู่ในตรงเฮานี่นะครับ
ฮะ
เอาใส่
นี่ ที่แน่ๆนี่เห็นแล้วนี่ที่หาโตนี่
เห็นนะครับ4 ตัวครับ
ได้แล้วได้แล้ว คนหนึ่งแล้ว
โอ้ ปดไอ้ปดตรงนี้แล้วป่ะ
จับนี่ก่อน จับนี่ มันตอมมันก่อนไอ้มูจังสิมันบ่ยากหรอกมันตั้งโค้ง
นี่ครับผม
ต้อมให้มันได้ตรงมันก่อน
เฮ้ยพี่น้อง
ถ้ามันได้ขาด
โอ้แสดงว่า ถึกหลายตัวนี่
ฮะหลายอยู่แล้วเนาะมันอยู่ในน้ำ
นี่เอาพี่น้อง
เดี๋ยวผมออกมาไปเหมือนเราบ่จัก
บ่ออกดอก
ฮะ
บ่ขาด
เดี๋ยวมันเดี๋ยวบ่เห็นเนาะ
นี่ครับผม
พูดน่ะ
อ๋อพี่น้องมึงเอาพี่น้องมึงเอา อะไรมาอะไรมาพันเดือน
ขังมันไว้
สุดยอดป่ะครับ มือ
ยังบ่ทันเห็นดอกบ่กล้ายกมันขาด นี่เด้มอสีน่ะ
ใช่ ไอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สิงมาสิง
คักบ่พี่น้องคักบ่
สิงมา
เอา เฮ้ย
โอ้โอ้แตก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 
เฮ้ย เฮ้ยเราจับตัวหุ่นที่น่ะ
บ่เขา เออข่อยเฮ็ดเบาๆเนาะ โอ้มีหอดปลาบู
บ่ถือข่อยบ่ถือ
บ่มัน
บ่ถือ
ฮะมันเข้าไปหมดเลยดิโอ้ยังอีก
เห็นบ่ มันอยู่ข้างล่างอยู่เด้
เดี๋ยวเจ้า
เอา
โอ้มอซีใหญ่กว่านี้
ครับพี่น้องครับ อุ้ย อุ้มมาอุ้มมา
เจ้ายกลงจังได
อ๋อ นี่พี่น้องเอา
บ่กล้าเฮ็ดแห้งมันขาดมันสิขาด
จันเหียขาดครับผม
มันขาดมันออกเลยล่ะ
มันแต่มันออกได้อยู่ได้เมื่อกี้ตัวหนึ่ง
ฮะ
ออกได้อยู่เมื่อกี้ตัวหนึ่งมันขาดแล้วบ่
ตัวใหญ่บ่
ตัวหน่อยตัวหน่อย ครับพี่น้องเอ้ย ปวดตัวพี่น้อง
ของอยู่สิ ข้าวบ่มา
เออ อาญาเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไอ้ โอ้ พูดน่ะ
นี่เนี่ย
มา
อุ้ย
ไอ้ผู้
กูเอา
นู่นไหม
ไปไหน
บ่นี่ยกนี่
ขึ้นนี้แล้วป่ะ เดี๋ยว
โอ้
อาญาเลยพี่น้องเอ้ย เอาขึ้นทางนี้แล้วป่ะ เออไป ขึ้นไปขึ้นไป
คิดว่าอยู่ว่าได้เหรอ ฮะ อยู่ว่าได้ต้องใส่ ไอ้
<laughs>
เครื่องทุนแรง
มาครับพี่น้องครับ คุณครับผู้ดึงเครื่องครับ เออพี่น้องเอ้ย อย่าเป็นจังเบอร์เลยพี่น้องมึง
ฮะ
เอาดึงไหมมาล่ะ
เอาไปเดี๋ยวมันพ้นนี่ดอกมันใกล้มืออยู่ดอก
ดึงขึ้นแล้วขึ้นเลย
เวียงออกมาเออ
ออด
มันบ่เงิบดอก
อย่าให้ขาดเด้อเนี่ยขาดเรียบร้อยเลย อ๋อเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งเลยไปเบิ่ง
ไปเดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่งข้างเส้นกันพี่น้อง
โอ้ อาญาเลย
เต็มเลยครับผม
มัดสู้ตัวละ
เบิดไอ้เบิดเปล่า
มัด
นี่ครับผม ปั้นเดือนเขากักไว้ช่วง9 โมงกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำล่องกันมาพันเดือน
น้ำลงนี่ก่อนแล้วนี่
นี่ครับผม
มาน้ำขึ้นเขาว่ากั้นไว้
ครับผมไปพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเท่งเขาต่อ นี่ครับผม
หน้าซ้ำเขาจอมแล้วนะ
โอ้ยพี่น้อง
เอาให้เป็นตรง มันเก็บได้อยู่
ได้ฮอดไอ้ปลาบูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยพี่น้อง
ที่นี่มาเอาไอ้ตัวนี้ใส่ดีก่อน เห็นไหมครับ
ได้ฮอดปลาบูครับผม
ก็นั่นนะเพราะอาจ ใส่ไปตัวนึง ที่นี่นั่นแหละโอ้ผมใส่พอ
โอ้ สำแขนอยู่เด้อพี่น้องนี่ ปลาบู
บู
ตัวใหญ่อยู่พันเดือน
ฮะ
ตัวใหญ่อยู่
ไอ้ตัวนี้โอ้ บูพี่ใหญ่ นั่น
ครับพี่น้องครับ
ไอ้จุกจอมพี่บอกที่ไหน ฮะ เอาตัวได้นะ
ตอนนี้เต็มๆเลยพี่น้องเลย บางซองผมวันไปพี่น้องรอบหนึ่ง วันทีเดียวกับพ่อมันอยู่พี่น้อง
โอ้นี่ตรงนี่นะ
แต่ว่าสู่รอบนี้ไปเลยพี่น้องเต็มเลยครับผม
พี่ ตรงเป็นปลาสีสัน ที่นี่ตรงข้างล่าง โอ้เห็น
พี่น้องเอ้ย
ทำนอนทำเนี่ย
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย
เอามีบ่ ฮะ ในสามตัวสามสี่เรื่องสี่
ปลาหมอสีกันเลยครับผม
หมอสี
เอ้ยพันเดือนก็นี่สิเอาไปเห็นยังนี่เอาไปปล่อยเอาไปยัง
บ่ปล่อยดอกครับน้ำมันแห้ง
โอ้ยน้ำแห้งแล้วเนาะ
โอ้หา
พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา
อย่างเงี้ย
มันจะไปเฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับผมนี่
จังมันสิมีแดดบ่จัง
ตรงนี้ฝนกำลัง
ฮะ
ตกลิ้นน้ำซ้ำเนาะ
ฝนตกพร้อมสิ
ครับผมพันเดือนเนาะพี่น้อง ถือว่าหมานมันมาพันเดือนนี่
โอ้ยยังคักเลย
นี่ครับผม
ได้เกือบ สุดเทือซ้ำสุดเทือแล้ว ได้อะไรกัน ตัวบ่น้อย
มันคือเก่า เพิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปว่านให้ยากเลย
บ่ต้องไปเปื้อนขี้ตมพอ
นี่ครับผมโอ้ยโอ้ย น้ำที่เต็มแล้วปลาจะออกได้นี่ นี่ครับผม ที่มันเป็นคักพี่น้องเอ้ย เครื่องถังแล้วพี่น้องเครื่องถังแล้ว นี่ครับผม ป๊าดพี่น้องเอ้ย เครื่องถังสีไงเนาะพี่น้อง
โอ้แบบสีขาวยังได้คือเก่าเลย ฮะ
เส
ปลาสีขาว ไล่ขาวออกมา
ปลาหมอสีบ่พันเดือน
หมอสี
ครับพี่น้องครับได้ฮอดปลาหมอสีเด้อพี่น้องเด้อ เตะปลาหมอสีปลาขาว แล้วก็ ปลาพี่ไอ้พี่น้องปลาบูปลาบู นี่ครับผม โอ้มื้อนี้ปลาขึ้นหลายครับเด้อมื้อนี้ เฮ้ยพันเดือน
หลายเลยนี่ แต่ยังขึ้นบ่เห็นว่ะ
มันขึ้นมาส่องอยู่
พอตัวเทือติดกันยังขึ้นนะว่า
ครับผม
นี่บ่เห็น ไปเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแล้วมันบ่มี
มันขึ้นน้ำขึ้นอยู่ประมาณ 3 ทุ่มน้ำก็ขึ้นอยู่เด้อ พี่น้องเลย ขอเวลาจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ปลดปลาอยู่ครับผม
แต่ปลากระบอกมันบ่ได้หรอกมันบ่อยู่ มันแหมันห่าง มันเห็นมันเข้าเลยเนี่ย เดี๋ยวเห็นเป็นฝูง น่าจะบ่อยู่ปากห่าง ก็รอเน็มหน่อย
แต่ก่อนวันต้องเศร้าได้อยู่ได้อล่ะ
บ่แม่นแห แห
แม่นบ่
ยัง 3 เส้น
นี่ครับผม พี่น้องเอ้ย
ทำลงไป
มันๆครับพี่น้องครับ หำน้อยเอาปลามากินด้วยหำน้อยเอ้ย
บ่มาบ่ได้เด้อโควิดเด้อ
<laughs> เอ้ย
มาบ่ได้เด้อโควิด
ช่วงนี้ปลาหากินง่ายครับพี่น้องครับฝนกระตกกระลิ่น น้ำก็ขึ้นน้ำขึ้นเฮาให้รีบหาพี่น้อง ให้รีบหาปลากันปลาไว้พี่น้องพอได้กินครับผม
มันมีหลายสายพันธุ์ ปลาขาวก็มี
ปลาขาวปลาบูเนาะไอ้พันเดือนเนาะ
ปลาขาวปลา บูปลานิล
ปลานิลปลาหมอสีครับผม
เป็นใจเจวึงแล้วเห็ดปลาร้า
เดี๋ยวเจวึงเขาสิเฮ็ดไอ้พันเดือนว่าสิเฮ็ดปลาร้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเพิ่นเฮ็ดได้หลายหลายเติบเด้อพี่น้อง
นี่นี่
นี่ครับผม
ยาวอยู่นะ
มันครับผม
ครับผม
ดีครับผม
พูดเลยมีแต่ตัวใหญ่อะ
คลิปนี้ก็หมันอยู่กับมันไอ้พันเดือน
มัน
หมันครับผมนี่ครับพี่น้องครับ
ไม่ได้10 โลป่ะนี่
โอ้ยพี่น้อง
ฮอดบ่นี่
ฮอดตาสิฮอดอยู่
ฮอดอยู่ได้น่ะเนาะ
ประมาณ10 โลเลยครับผมนี่
ฮอดอยู่เด่น
โอ้ยพี่น้อง
พูดน่ะ
2 ตัว 8 ขีด 3 ตัวโล
นี่
นี่ครับผม
รุ่นนี้ก็หาขีดแล้วมั้งนี่
นี่ครับผมใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่
นี่ครับผม
นะ
อันมันครับพี่น้องครับ
น่ะกระเด็ด
ครับผมคลิปนี้ก็ที่เก่าพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่นบ่พันเดือน
ครับผม
สวัสดีครับผม พอกันคลิปต่อไปพี่น้อง